ป้อมป้อมป้อมเต็มเลยป้อม
เฮ้ยพี่ ถอยไปเล่นในเมืองก่อน ว่าเล่น
ไม่ได้ไม่ได้ในในเมืองไม่ได้อ๊อฟในเมืองไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยบนป้อมยิงได้
หัวแตกอ๊อฟ
สวย
มองได้อยู่มองได้อยู่
ไม่ไม่
เอามึงดูซ้ายไป ออฟเจ็บออฟเว้ย
ชุบสองชุบสองชุบชุบ
ออฟเจ็บ ชุบชุบชุบ
ชุบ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 เอาระเบิด
มันก็เจ็บไอ้เหี้ยมา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อีจัดมิน
ไอ้เหี้ยไม่ได้อยู่ป้อมเลย
เหี้ยไหม
ไม่ได้อยู่ป้อมเลย
เยอะเหี้ยเหี้ยบอกเลยไอ้สัตว์สัตว์
เอาดิ
จัดจัด
ดึงจัดเลยพี่เบิร์ด
โอ้โห
เท่ปักธงอย่างเดียวเลย
เรือ
ยัดมีเมืองแปดร้อยเท่
เรือเลยไหม
เอ้ย
ขอเล่นอะไรนะ
ออม ออมออมไปดูดิทีมอยู่ไหมวะ
ไม่จะตีหรอ
ใครวะใคร stream นะ
จัดจัดมินอ่ะ
เกมจัดมิน ว่าไม่งเขากดแล้วนะไม่เขียนไอ้นั่นอ่ะขั้นขั้นห้าเลยโอ้โหไม่กดออก
เฮ้ยมันออกอีกแล้ว
ออกรัวๆเลย
โอ้โหแคนยักษ์ออกอ่ะ
จะบอกคนอยู่
ไม่มันปัดมันปัดหน้าจอเลยอ่ะเบิร์ดก็ไม่คือปัดเลยอ่ะ
เสียมันเสียแต้มเยอะ
ลบที่หนึ่งอ่ะ
มันเสียยี่สิบแต้มพี่เบิร์ดไม่คือถ้ามันตายต้นเกมคือมันเสียห้า
ห้าเอ็ด
แบบนี้เลยเจ็ดสิบแต้มเลยพี่เบิร์ด
แพ้ออกอ่ะ
ได้ที่หนึ่งสองครั้งเลยไหมตอนที่เจอจัด
ใช่บางบางบางเกมไม่ไม่ได้เจอพี่จัดเลยอ่ะ
ฮัลโหล อ๋อ อ๋อ เฮ้ย
เหมือนตอนตึงไม่ไม่ได้เจอพี่จัดตายซะก่อน
เอาดิมันจะตึงแค่ไหนเอาดิ ไม่จะตึง
ปักธงนะเว้ยเจอปักธงนะ
อ๊อฟ ไม่ตึงก็ไม่ขึ้นเกณฑ์หรอ
ใช่ ปากโค้งสองตัวมันก็เห็นอ่ะมันจะมากกว่าเนี้ย
มันน่าจะ
ฮะ
มันน่าจะหลายตัวเลยอ่ะ ไม่ใช่แค่ ตี้สองตี้แน่นอนพี่เบิร์ด
แต่ไม่ตั้งเฉยๆใช่ไหม
คือขออย่างเดียวขออย่าเล่นเหมือนตี้นั่นน่ะ
เราเราเล่น safe safe ดีกว่าพี่
โอเคโอเคครับ คือขออย่างเดียวอย่างเหมือนนั่นน่ะตี้เขาเรียกหนียักษ์ตันตันก็มีแม่งเอ้ย
ขอไม่ย่อใส่กันน่ะ
เออขอแบบไม่สองตี้แล้วเดินงัดให้หมดอ่ะไม่เอาไม่เอาแบบนั้น
อืม
นั้นเกินไปจริงเราเล่น safe safe ก็ได้เกมนี้น่าจะแม่งมันช่วยตัดให้ คือเกมเกมก่อนเราไม่รู้ไงว่าว่าแม่งมีเกณฑ์ แม่งแล้วก็เดินมั่วเลยทีนั่นอ่ะ เกมนี้คือเราได้ตั้งหลักนั่นจัดโดนจัดการละแม็กเซเว่น
ฮะ โดนยิงอีกแล้วอ่ะ ยิงบ่อยเกิน
บวชเหี้ยบวชไม่ได้บวช
ท้ายสาม
โอ้โหแกนตึงหลายหลายหลายที่อยู่นะ อย่าฟ้าฟ้าลั่นด้วยวะ ออฟฟ้าลั่นด้วยวะ เรียนนึกว่าจับนึกว่าขาตั้ง
ดีเก้าร้อยนี่ เอง
มัน stream ในเพจเหรอแล้วมัน
ใช่ใช่ใช่เวลานี้พี่จัดมันพี่จัด stream ในเพจไง
ใน YouTube เหรอ
stream ทั้งสองเลยหรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกัน
เฮ้ยมีเหมือนมีคนเหมือนมีคนแลกของเขาตั้งไอ้วอลเหลียงอ่ะ
เออใช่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 พี่เบิร์ด นั่นไงจริงด้วย
ผมโดนผมโดนใส่ก่อน ไม่รู้ว่าที่ใครแต่ระวังนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้ำ
มาแล้วมาแล้วใส่เลย
ใส่เลย
โอเคโอเคงั้นใส่เลย
พี่เบิร์ด save ให้อยู่พี่เบิร์ด save ให้อยู่ บนบ้านปะ
ไม่มีโคโน่แล้วผมโคโน่แล้วนะ
กูแยก เล่นให้ออฟ แยกเล่นให้มีเหรียญอยู่
หาย
แล้วอ้ำโดนยิงตรงไหนอะเมื่อกี้
ไม่ไม่มันอยู่ตรงบ้านเอลฝั่งซ้ายพี่
เฮ้ยแคนวันเอาอีกแล้ว
ฮะ
โอ้ชุบชุบนี่นี่นี่มันขับรถ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
ไม่ไม่เอ้ยเดี๋ยวผมอ้อมให้
เอาสุดตอนนี้น่าจะเหลือสี่สิบ
แคนวันเบิร์ดแคนวัน เจอมันอีกแล้ว
พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดยิงได้
น็อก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 
ดาวไหมพี่เบิร์ด ดาวแล้วเหรอ เสียต้าเฮ้ยไอตัวนี้
เฮ้ย อ้าวเสืออีกแล้ว
เออไอไอตัวนี้ก็เจอบ่อยนะ
เสือ
อีกแล้ว
มันยังไม่ว่ะมันน่าจะ
แกลน แกนหลายที่บอกเลย
โหพี่เบิร์ดเฮียปล่อยให้แกนไล่ฆ่าไปดีกว่าพี่
โอ้แม็กรัวสองอัน
อะไรอ๋อ
เอาเลยมีหมดแล้ว
มันมีปืนชาร์จอะไรอ๋อมันมีปืนชาร์จอะไร
แม็กรัว ฮะ
มันมีปืนชาร์จอะไรมันถือปืนชาร์จ
เอาอย่างศูนย์
รวมบ้างแยกบ้างก็คือแม่งเผื่อไอ้นั่นอ่ะเผื่อแม่ง โดนรวบ
ไอ้เอาแค่เจอหมดทุกคนเลย
แม่งเจอโอ้โหอะไรเนี่ยห้องเนี่ย ดูดิเฮ้ยพีพีเซตไข่ตุ๋น
ใช่ไง
โอ้โ
ใช่
ผม
หแม่งรวมโอ้ขนมจีบโอ้โหแกนโอ้โหกี่ตัวกันเนี่ย
เชี่ยเชี่ยมากระดุกมากระตึมมากแกนดังอ่ะ
โอ้
เอาง่ายๆมันเราเจอเทพอะเรากำลังแบบยังไงอะเจอมนุษย์อะไรเงี้ย
เฮียแม่งเจอของจริงด้วยว่ะ
เรา ลูกเจี๊ยบใน
อ๋อ
แม่ง นะอันแล้ว เดี๋ยวมี พี วี แซด ไข่ตุ๋นมีขนมจีบไอ้เหี้ยท็อปท็อปเลยด้วยขนมจีบเนี่ย
ว่า
โอ้โห
ผมมาแต่เล่นเขาเล่นดีแล้ว
ได้คลิปและแม่งคือต้องอยู่อยู่ให้ได้เจออะอยู่ให้ได้เจอเขาอะ
มันต้องเล่นแบบเหมือนยังไงลูกไก่ในกำมืออะตอนเนี้ย
โอ้โห
อืมเจี๊ยบเขาเรียกเจี๊ยบเลยแหละตอนเนี้ย
ไม่เหมือนกันเหรอ
ศึกคนชนเทพเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยหนักหนักกว่าเทพอีกมหาเทพเลยนะ
อันนี้หลายเทพเลยนะ
มีเทพหลายคนด้วย
มันเบาเว้ย
อืม
มันเสียงมันหายหาย
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินยัง
อืมเอ้า
โอ้เสียชีวิต พี่ไก่ตุนเสียชีวิตอ่ะ
เอ้า
มีใครได้สไนยัง
เดี๋ยวขอเช็คโรงสีแป๊บนึง โรงสีมีคนมาฟาร์มแล้วพี่เบิร์ด
โอ้ ฟาร์มเกี้ยง
ผมกำลังตามคุณไป
เรียกแบบแววเลยอะไอ้เหี้ยแวววับ
ไม่เหลือเลย หายหมด
แม่งปืนปืนเหลือมันอะมีกับระเบิด
เคมันไม่เหลือแบบ <laughs> สะอาดนะดูดิดูถ้ามึงดูเนี่ยสะอาด
เอาเอา เอาอ่า
เกลี้ยงอ่ะ โอ้โหแม่งเจอของจริงสัสๆอ่ะ คือมีทั้งไข่ตุ๋นมีขนมจีบมียักษ์มีอะไรอ่ะ
แอดมิน
มีวันมีพี่ยัดมินโอ้โห มีอะไร โอ้อะไรนี่มีอะไร
ไอ้ก็
โอ้แม่งเจอเจอแม่งอะไรเนี่ย
เนี่ยเนี่ยแคมป์ตรงนี้ก่อนไหมที่ผมมา
ได้ได้ได้อยู่นี่ยาวๆเลย โอ้ด้านหน้าวงฟ้าวะ
ถ้าวงมันอยู่นะ
เดี๋ยวเราเรารอตรงนี้รอวงก็ได้
มีใคร
เป็นเลเวลสาม ยา
เดี๋ยวดูหลังหน่อย
ยาน้อยจัดเลยวะ
อยากกินเห็ดรอเลยพี่
ยาปะ
พี่มียากี่กล่อง
พี่มีหกพี่มีหกน้อง
โอเค ไอ้เหี้ยวงไม่ได้เป็นใจด้วย ผมว่าวงฟ้าหน้ามันน่าจะดักบนป้อม ว่าผมว่าน่า
พี่เบิร์ดโอ้นั่นขนมจีบอีกละ
ค่อยๆเล่นนะตอนเกมนะต้องใจเย็นสัสๆเลย
เข้าวงฟ้าอ่ะพี่เบิร์ด แยกโควิดเฮ้ย
พี่พูดเลยนะ
เฮ้ยเอาไปคนโดดลง หัวแตก
เอาเลยพูดอะไรอ่ะ
แจ็คกี้
ยาอุ้ยพี่ยิงกลางอากาศเลยเฮ้ยต้นกล้าเอ๊ะจะมาต้นกล้าพี่ต้นกล้าด้วยโอ้โหสุดยอด
มีพาเลท
มานี่เหรอ
โอ้ นี่ ดับเบิล ยู มี ดับเบิล ด้วย
สวยมา
นี่พี่
เฮ้ยมีคนดันมา
ออฟออฟระวังออฟ ขอบคุณครับผมหนีเลยนะ
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
เฮ้ยแค่
ผมหนีไปที่อื่นเลยนะ
ตรงนี้ก็มีอีก
เพื่อนตรงนี้ก็มี
โอ้ไม่สี่ตัวถูมเลยอะ
เพื่อนตรงผมก็มีคนยิงกัน
ตัวหมดละ ทำไมกูเก็บก่อน
โอ้ยพี่ต้องบอกที่มีคนเล่นพีเคด้วยเดียว
โอ้นั่น อามาดอามาดอามาด
เชี่ย
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเอ่อตรงบ้าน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 เอลด้านบนพี่บ้านเอลด้านบนมี
เฮ้ยแม็กแม็กแดงพี่หมดว่ะ ครับอยากได้แม็กแดงเหรอเฮ้ย
ไม่มี
โอเคได้แล้ววอละ
โอ้โห อะไรเนี่ย
เอาไปวะ เอาไปวะก่อนเลย อ๋อมึงโอ้โหไอ้เหี้ยมึงทิ้งกูเก็บมั่งก็ได้
เอาไปไป นี่เลยเก็บมาบอกมีเมื่อกี้เห็นน้องบอกมีนี่นี่ไง
นับ
สวยเฮ้ยมีจัดมินพี่จัดมินเล่นตอนไหนวะ
ช่วยเอาหลังเลยช่วยช่วยเอาหลังกัน
โอ้
นะครับ
เฮ้ยมาซ้ำซ้ำไม่หน่อยอืม
ล้มอ่ะ
damage bug เฮ้ยเกียร์ซัมดองเฮ้ยอะไรกัน
เฮียอะไรอ่ะ
พี่ดินถอยมาเล่นตรงนี้ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมบอกจุดเดี๋ยวผมบอกจุดมันมีตัวดักป้อมอยู่
พี่เบิร์ดมีเหรียญอีกไหมพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้อ๋อผมมีผมมีสิบเอ็ดผมมีสิบเอ็ดโอ้โหแม่งในเมืองคือมันดักแล้วพี่เบิร์ด
ครับ มีมีมี หนักแล้วใช่
พี่เบิร์ดบนป้อมบนป้อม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 เต็มเลยป้อม
ฝั่งซ้ายพี่มี
เฮ้ยพี่ ถอยไปเล่นในเมืองก่อน ว่าเล่น
ไม่ได้ไม่ได้ในในเมืองไม่ได้ออฟในเมืองไม่ได้
มี
เฮ้ยเฮ้ยบนป้อมยิงได้
หัวใจครับ
สวย
เฮ้ยทำไมมันล็อกให้อ่ะ
โอ้
เฮ้ยทำไมไม่ล็อกให้อ่ะ
เฮ้ย
พี่ยิงเจ็บแล้วเมื่อกี้
ไม่ผมยิงเข้าหัวเลย
ใช่เหรอ
หน้าพี่มีต้นไม้หน้าพี่มี
เออ
หน้าพี่เบิร์ดมีทุกคน
โอ้แม่ง พี่เบิร์ดออฟออฟเฮ้ย โอ้จัดมินพี่จัดมินแน่แน่
เรือสาม
ระวังระวังระวังโคตรเยอะ
เบิร์ดปั๊มยาก่อนเบิร์ด
มี
เบิร์ดกูสั่นเบิร์ดกูโลกกูโลกกูโลก กูเชี่ยสั่นดุเกิน
โอ้ย โผล่ไม่ได้เลยพี่เบิร์ดโผล่ไม่ได้เลย นั่น
อุ้ย
พี่จัดมินแน่ๆอ่ะ
ผมไม่ได้จริงๆ
ลีนโดดลงไปเล่นข้างล่างได้ได้นะพี่
เออมองได้อยู่มองได้อยู่
ไม่ไม่
เอามึงโดนซ้ายไป อ๋อเจ็บออฟเว้ย
ชุบสองชุบสองชุบชุบ
ออฟเจ็บหมด ชุบชุบชุบ
ชุบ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 ระวังระเบิด
มันก็เจ็บไอ้เหี้ยปาดหัว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ล่างล่างมีพี่เบิร์ดล่างมีล่างมีซ้ายก็มีซ้ายก็มี
มึงอยากได้ไอวอลไอวอลพี่หมดเลย
มันน่าอยู่ใต้สะพานตัวหนึ่งอ่ะ ไม่ก็สอง
นี่นี่นี่ไอโอ้โหใต้สะพานพันมีพี่เบิร์ดแย่ละ คือวง
ออฟเล่น
ยังไง
วงจบใต้สะโอ้โห พี่เบิร์ดทนายยังไม่ตายนะเมื่อกี้ทนายตรงนั้นอ่ะ
ลีนตรงไอออฟใต้สะพาน สวย ออฟไม่โดน สวยออฟเอาละใต้สะพาน
เปิด
เสียชีวิต
อีกตัวเดียว
ปาระเบิดปาระเบิดดิระเบิด
เฮ้ย
ไม่มีระเบิดไม่มีลงลงใจเนี่ย เอาแล้วเราอยู่ตรงนี้ดิ
เลย
เอ้าเอาไป
พี่จัดมินยังไม่ตายเหรอพี่เบิร์ด
ชุบชุบพี่หน่อยชุบ
โอ้ยเชี่ยกระตุกโอ้
ชุบชุบชุบได้ชุบได้ไอวอลเยอะ
โอ้แม่งพี่จัดมินยังไม่ตายเหรอพี่เบิร์ด
ลีนเล่นเลยก็ได้พี่
นั่นแหละบาเลตคู่
ตรงไหนพี่เบิร์ด
ได้ไหมอ่ะ พี่ลีนระวังนะเอดับ
อุ้ยโอ้โหไม่ตาย
ๆโอ้โห
พี่ยัดแน่เลย
โอ้แม่งหนึ่งหนึ่งกับพี่จัดมินอ่ะโอ้โหเรียบร้อยพี่จัดที่หนึ่งว่ะ
เฮ้ยตีสาม
เป็นจัดมินก็
ไม่
โอ้ได้ที่สามต้องโทษพี่เบิร์ดผมยก
ไอ้ที่ โลกเก่าโคตรโลก
ไม่ทัน
สุดยอด